ครับ ตัวนี้เป็น endophyte endophyte ทำไมผมชอบเล่า endophyte ไหมครับแล้วรู้จักโรคเนาะโรคเข้าต้นไม้ได้ไหมครับเออไอ้นี่เข้าได้เหมือนกัน แล้วไปสู้กันในนั้นนะครับ นี่ทดสอบในกล้วยแล้วประสบผลสำเร็จนะ แต่เชื้อดันไม่เสถียรนะงั้นให้ทุกคนคิดว่าเป็นงานทดลองก่อนแล้วกันนะครับ จนกว่าผมจะทำให้มันเสถียรวันนี้นะครับ มันเคยตรวจเจอสิบกำลังสิบหกสิบหกนะครับ เยอะมากใช่ มันถึงตั้งมันถึงมีชื่อในนั้นอ่ะ บางซองเขาจะเรียกว่า B16 มันโตเร็วมาก ภายใน 24 ชั่วโมง
อืม
น่ากลัวไหมนะครับ อันนี้พอเราตรวจไปตรวจมาความเป็น active มันอะน้อยลงเรื่อยๆ เราเลยมองว่ามันไม่เสถียร เราเลยมองว่าอ่ะเดี๋ยวขอเวลานะครับ อีกไม่นาน <laughs> อ่ะขอเวลานะแต่ยังไม่ทำตามสัญญานะ ขอเวลาก่อน
แล้วแล้วอย่างฉีดกล้วยนี่คือฉีดไปที่
ใช่ราดโคนเลยครับ ทั้งราดทั้งพ่นเลยอ่าใช่ทีมันดูดซับไป
รัดโคนอย่างเดียว ทำได้สองอย่าง
ใช่
ได้หมด
ใช่ใช่คือตัวเนี้ยมันมันทำหน้าที่สองอย่าง คือหนึ่งโรคด้วยสองมันไปย่อยฟอสเฟตในดินด้วย มันเป็นทั้งปุ๋ยทั้ง คือคุณสมบัติเหมือนกันกับ อ่าแต่ว่าในแง่เร่งโตสู้สีแดงไม่ได้ แต่ในแง่โรคดีกว่า
อืม
อ่าเพราะว่ามันเคยถูกทดสอบว่าเชื้อบางตัวไอ้ตัวเนี้ยเอาไม่อยู่พอตัวนี้ไปจบ อืมนะครับ อันนี้คือเราทดสอบในแปลงระดับหนึ่งแล้ว แต่มีปัญหาคือพอเชื้อไม่เสถียรเราก็เลยหยุดก่อน อืม เดี๋ยวคนจะสรรเสริญไม่ใช่น้อยนะครับอ่ะพร้อมไหมครับ พร้อมยังครับ เวลาเราทำสังเคราะห์แสงเราใช้หนึ่งลิตรใช้ใช้กี่ใบ
ยี่สิบห้าใบ
อ่า อันนี้ใช้เท่ากันเลย
อ๋อ ครับ
ง่ายไหม
หนึ่งลิตร
ครับ
แต่ถ้าเกิดเป็นแฟกต้องใช้เยอะกว่านี้
อืม
ถ้าเป็นแฟกต้องใช้หนึ่งร้อยกรัม อืม
เท่ากันเลยมาถึงยี่ห้าใบเท่ากัน
ใช่ใช่สูตรผมเนี่ย
ผมไม่ต้องไปคูณไม่ต้องอะไรเลย
ใช่ใช่ใช่แน่นอน ผมต้องทำให้มันง่าย เพราะว่าผมหลังยาว อ่ะสองคนเนาะอ่ะใช้คนละอัน
แล้วถังสองร้อยลิตรอ่ะ
ก็เพิ่มไปดิครับ
ออกคูณใช่ไหม
แต่
เคลียร์คุณเอาเอง
อันนี้กี่ลิตร
อันนี้ห้าหกลิตร
อ่ะเอาน้ำห้าลิตร แสดงว่าใช้ใบเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบห้า
ร้อยยี่
ร้อยยี่สิบห้า
กิโลกิโลกับยี่ห้า
อ่า ก็คือนับใบ มีสองอย่างสูตรผมนะ ถ้าไม่มีตาช่างนับใบ อ่า เราก็นับใบใส่ อันเนี้ยของใครของมันเลยอ้าว นับใบนะ
นับใบ
ไม่ใช่กิโลครับ ขีด
ห้าต่อหนึ่ง
เอาคุณคุณช่วยได้นะ เดี๋ยวผมอนุญาตแจกนะ ใครทำเสร็จแจกกลับไปของใครของมันเลยนะ
ครับ แบ่งขวดไป
แบ่งเหรอ แบ่งผมนึกว่าจะให้ทั้งขวดไปเลย
อ๋อหมายถึงว่าสองคนนี้ใช่ไหมให้เลยครับ
อ่าอ่ะใครมานะ
แต่เราคิดค่าน้ำเท่านั้นนะ
นับใบนะ
ใช่ครับคิดค่าน้ำแสนกว่า
นับไปนะ
ครับนับใบเลือกใบนะครับเลือกใบใช่คุณภาพใบเลยการคัดเลือกใบนะครับ คัดเลือกใบดูใบที่มีสุขภาพดีๆนะครับอ่าใบสวยๆนะครับครบนะฮะวิธีการคัดสรรนะครับ เพราะว่าอันนี้เราทำหัวเชื้อนะครับ เราก็ต้องคัดนะครับ คัดนิดหนึ่งครับ เหมือนกับคัดเลือกสายพันธุ์นะครับ เพื่อที่จะให้มีธาตุอาหารที่สมบูรณ์ในการเลี้ยงเชื้อนะครับ ครับ
ถ้าคัดอย่างนี้มันจะไม่พอนะเนี่ย
อ่า อ่าพอไหมฮะทั้งทั้งหมดเท่าไหร่นะอาจารย์
ไม่พอนะ
ร้อยยี่สิบห้าใบครับ
ไม่พอ
ร้อยยี่สิบห้าใบครับถ้าอย่างนั้นก็
ถ้าคัดอะไม่พอ
อ่าถ้าถ้าถ้าอย่างนั้นก็เอาบูรณาการเอาครับ
ถ้าคัดไม่พอ
ห้าใบพอ
อันนี้ยี่ห้า
อันนี้ อันนี้ใบของอาจารย์หรือใบของพี่
ครับ
อันนี้ยี่ห้า
ชัดเจนเนี่ย
ไปที่นี่แหละครับ
อ่ะเอาไป
นั่นแหละครับ ได้เลยครับ ได้ได้ครับนั่นแหละนะครับ นั่นแหละได้เลยครับได้ครับ น้ำสะอาดที่สุดแล้วครับนะครับฮะ
อ๋อไม่ถึงหนึ่งลิตรไม่ได้ต้องหาขวดเล็กมันไม่งั้นปริมาณไม่ได้
ได้ โอ้
อ่าไม่เป็นไรไม่พอไม่ได้ขวดเล็กมาไซส์เดียวกัน ถ้าขีดขวดนี้ไม่ได้
อ๋อ มันมีคอดมันมีตรงกลางนะเอว
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวใช้ขวดนี้ตวงครับ
แต่ถ้าเกิดใช้ขวดเต็มตัวไม่มีปัญหา
ขวดเต็มเทลงไปในห้า
โอเค
นี่หนึ่งลิตรครับ
ร้อยครับให้เต็มห้าร้อยแล้วก็ขึ้นลิตรแล้ว
ครับผม
เรียบร้อย
ขวดเต็มมันลิตรครึ่งใช่ไหมเอ้ยใช่ไหม
นั่นนั่นหนึ่งลิตรครับ
แล้วเราก็เทกลับมาห้าร้อยขวดใหม่อ่ะ ขวดใหม่เทกลับมาที่ขวดห้าร้อยก็เต็มไม่ไม่ขวดที่ยังไม่ได้แกะ มันจะได้เหลือพันหนึ่งพอดีนึกออก
เป็นไรครับ อ่าครับ ได้ผลมาแล้ว
ก็เปลี่ยนเป็นขวดเล็กแล้ว
อ่ะพี่ก็ใส่ยี่ห้า
นี่ครับ
ห้าใบ
คืออย่างนี้นะไอ้ไอเชื้อเนี้ยไอ้ขวดเนี้ยนะ เชื้อผมมีไม่จำกัด ถ้าใครมีขวดเนี่ย ถ้าใบพอเนี่ย ทุกคนสามารถทำได้ด้วยเชื้อเบอร์สองเนี่ย เดี๋ยวจะทำให้ดูเนาะอืมคือเชื้อเนี่ยไอ้ซองเนี้ยทำได้เป็นร้อยขวด ใช้นิดเดียวอืมถ้ามีขวดก็
ตะกี้อาจารย์บอกว่าเอ่อใช้หัวเชื้อหนึ่งในสาม
คือสังเคราะห์แสงสีแดงไอ้นี่ไม่ใช่
อันนี้ อันนี้เนี่ยมันมันลิตรครึ่ง ถ้าเราเทออกครึ่งลิตรเนี่ยมันก็จะเหลือลิตรหนึ่ง
ใช่
เพราะฉะนั้นเราเติมให้เต็มขวดเนี่ยมันก็เท่ากับเติมหนึ่งในสามแต่ว่าใบทองหลางต้องเพิ่มขึ้น เพราะว่าน้ำที่ใช้หมักเนี่ยมันกลายเป็น 1.5 ลิตร
อ๋อ
ก็เป็น 37 38 ใบ
อ่ะ โอเค คุยคุยคนละประเด็น
ครับ
แต่ว่าประเด็นนี้ยังเข้าใจผิดเรื่องหนึ่ง
ครับ
เรานับน้ำอย่างเดียวหนึ่งลิตร
ครับ
หัวเชื้อจะเติมเท่าไหร่ก็ได้
ครับ
น้ำหนึ่งลิตร
ทีนี้ทีนี้ทีนี้ใบนะครับ
งงไหมครับ
อาจารย์บอกว่าใบเนี่ยยี่ยี่สิบห้าใบต่อลิตร
ใบใบ ต่อน้ำต่อน้ำเปล่าหนึ่งลิตร
หนึ่งลิตร
ถูกต้อง
ตอนนี้เรามีน้ำหนึ่งลิตร
อ่า
แล้วหัวเชื้อใส่เท่าไหร่ก็ได้
เท่าไหร่ก็ได้เหตุผลเพราะอะไรรู้ไหมครับ
โอเค
เพราะอะไร
หัวเชื้อความเข้มข้นเท่าเดิมตลอดไงครับ ถูกไหมครับ เราทำหัวเชื้อความเข้มข้นเท่าเดิม
ต่อลิตร
ตลอดฉะนั้นไม่ว่าคุณจะเติมเท่าไหร่เนี่ย จะเติมมากเติมน้อยความเข้มข้นคุณคงที่ คิดทันไหมครับ ใครใครคิดไม่ทันไหม
คิดไม่ทัน
คิดไม่ทันใช่ไหมครับ
มีมีรูปอยู่ตรงนี้ครับนะครับ น้ำเปล่าหนึ่งลิตร น้ำเปล่า
อ๋อ
ผมเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวคนงงแป๊บนึง
หนึ่งลิตรบวกหัวเชื้อสองร้อยซีซี
ผมขอนะครับไอ้ที่ถามดีมาก คือจริงๆเนี่ยวิธีคิดผมเนี่ยเป็นวิธีคิดที่ง่ายมาก ถ้าคิดอย่างคุณลุงนะ คนทำจะงง เพราะว่าต้องมาคำนวณความเข้มข้นของหัวเชื้อ ให้นึกว่าไอ้ตัวเนี้ยพารา250 สมมตินี่คือพารา250 ไม่ว่ามันจะใหญ่ขนาดไหนมันนั่นคือความเข้มข้นเท่าเดิม 250 ถูกไหมครับ
อ๋อค่ะใช่
ถูกไหม
ใช่
ไม่ว่าผมจะเติมมันเท่าไหร่ความเข้มข้นมันคือเท่าเดิม 250 ส่วนน้ำเปล่า
อืม
1 ลิตรกับเชื้อเนี่ย
อืม
ผมกำลังจะทำ250 เหมือนกัน สัดส่วนระหว่างใบกับน้ำ250งั้นผมจะเติมหัวเชื้อไปเท่าไหร่ความเข้มข้นผมเปลี่ยนไหม
ไม่เปลี่ยน
ไม่เปลี่ยนชัดไหมครับ
อ๋อ
แต่เติมเยอะเป็นเร็ว โอเคนะ เพราะฉะนั้นวิธีการคิดเนี่ยคิดต่อน้ำน้ำเปล่า 1 ลิตร ใบ 25 กรัม ตีว่าเป็นความเข้มข้น 1 ชุด หัวเชื้อเนี่ยผมทำความเข้มข้นเท่ากันตลอดงั้นผมเติมเท่าไหร่เพื่อความเข้มข้นเปลี่ยนไหม ไม่เปลี่ยน
ไม่เปลี่ยน
เคยังนะครับวิธีนี้ถึงถึงง่ายงั้นคุณจะเติมช้อนเดียวจะเติมหยดหนึ่งก็ได้
อ๋อ
เพราะความเข้มข้นผมวัดจากใบทองหลางกับน้ำเปล่า
อ๋อ
เห็นไหมครับเคลียร์ไหม
ค่ะ
เคลียร์ไม่มีใครไม่เข้าใจประเด็นว่านี่ไหมครับ
เข้าใจค่ะเข้าใจค่ะ
เข้าใจยัง เข้าใจใช่ไหมว่าจะเติมไอ้นี่ หรือช้อนหนึ่งก็ได้
ค่ะ
แค่มันเป็นเร็วเป็นช้าแต่ความเข้มข้นวัดจากใบทองหลางกับ
หัวเชื้อ ค่ะ กับน้ำ
น้ำเปล่าเพราะมันคือสูตรอาหาร
ค่ะ ค่ะ
ถ้าไม่เข้าใจไม่ได้กลับบ้านนะครับ
นะเป็นคำถามที่ดีมากเลยผมไม่เคยเจอใครถามนี่เป็นครั้งแรก
กันลืม
ที่มีคนถามอย่างนี้นะว่าเขาละเอียดมากเรื่องความเข้มข้นแต่จริงๆแล้วเนี่ยเราคำนวณแล้วว่ามันจะไม่เปลี่ยน อะอะจบจบอะพี่จะอะพี่นะ
ทำทำ
อะสมมติเสร็จแล้วอยากเสร็จก่อนเนาะ
ครับ
ถ้าสั่งข้อแสงเดิมมา ผมจะให้เติมหัวเชื้อก่อน
โอ้ไม่ได้เอา
เติมหัวเชื้อก่อน แล้วค่อยเติมอาหารแล้วก็เติมน้ำวิธีการนะอ่าก็คือมีหัวเชื้อ มีอาหารมีน้ำไม่ใช่แต่ถ้าเป็นตัวนี้ คุณจะเติมอะไรก็ได้ เดี๋ยวอันนี้ใส่เข้าไปเคลียร์หมด
อืม
อืม
เห็นไหม
ค่ะ
ไม่ต้องเรียงลำดับ
อ่า ไม่ต้องเรียง แต่ถ้าจะฝึกเรียงเป็นนิสัยก็ได้ แต่อันเนี้ยเนื่องจากเราออกมาแบบเพื่ออะไรป้องกันโรคนะ มันต้องไม่กลัวใคร
อืม อืม
ถูกไหมครับ วิธีทำกล้วยไว้เขาทำอย่างเงี้ยปกติกล้วยอะโรคจะติดถังเคียวตัดนะครับปกติต้องพ่นแอลกอฮอล์เนาะ
อืม
ผมให้เขาทำตัวเนี้ยละลายน้ำแล้วก็จุ่มเอาเคียวจุ่มเลย แล้วก็ตัดไปเรื่อย
อืม
ใช้ตัวเนี้ยฆ่าเชื้อเลย เพราะอะไรรู้ไหมครับเอ่อเพราะอะไรรู้ไหมครับแอลกอฮอล์แพงไอเนี้ยถูก
ครับผมทวนนิดนึงนะครับ
ครับ
เอ่อที่อาจารย์ใช้น้ำหนึ่งลิตรแล้วใบทองหลางยี่สิบห้าใบ
ครับหรือยี่สิบห้ากรัม
ใบหนึ่งเนี่ยหนักหนึ่งกรัม
ประมาณการ
ประมาณการ
อ่า
แล้วเสร็จแล้วใส่หัวเชื้อไปเท่าไหร่ก็ได้
ใช่
ในที่นี้เนี่ยหัวเชื้อต้องถูกเลี้ยงมาด้วยความเข้มข้น
ยี่เนี่ยร้อยอ่ายี่สิบห้ากรัมต่อน้ำหนึ่งลิตรอยู่แล้ว
โอเคด้วยความเข้มข้นเท่ากัน
เท่ากัน คือผมสอนด้วยสูตรนี้แล้วทุกคนต้องใช้เท่ากัน
ครับ
ถ้าคุณเปลี่ยนสูตรมาความเข้มข้นไม่ได้
ครับ
โอเคไหม
ห้ามเปลี่ยน
ไม่ได้ห้ามเปลี่ยนก็คือผมสอนผมสอนสูตรนี้ถูกไหมครับทุกคนทำเหมือนกันก็ได้เหมือนกัน
ครับ ครับ
แต่ถ้าใครอยากคิดนอกกรอบ คุณก็ต้องรับสภาพว่าความเข้มข้นคุณเปลี่ยนนะ
ครับ
เวลาคุณใช้เนี่ยแล้วคุณจะมาถามหางานวิจัยเขางานวิจัยเขาต้องสอบหนึ่งต่อร้อยใช่ไหม
ครับ
คุณใช้คุณไม่เหมือนเขา
ครับ
แต่คุณทำไม่เหมือนเขานะอย่างนี้ก็ต้องยอมรับสภาพนะ
ครับพอฉีดแล้วตายโทษอาจารย์ไม่ได้
แน่นอน นะครับไหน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 คนทำผมอะ
มันทำอยู่เนื้อน่ะ
อะดึงกลับมาแล้ว
ยังไม่เสร็จเลยพี่พี่
ไปกินไปกินน้ำก่อน
อะให้กินน้ำก่อนนะให้ให้ให้คนนี้อะฉีกออกนะครับ แล้วก็ตักเอา จะบอกจริงอะน้อยที่สุดเท่าที่จะน้อยได้ครับเอาสักเนี่ยแค่เนี้ยพอ
โอ้ประหยัดมากเลย
แล้วถ้าใครอยากทำเนี่ยถุงเนี้ยทำแล้วก็เอากลับไปได้เลย ของใหม่เราก็เก็บไว้ค่อยทำนิดอ่าได้ครับได้อะลองดู ยิ่งใส่เยอะ ยิ่งเป็นเร็วแต่เปลือง ไม่ได้ต้องให้ช้อนใส่ได้
อ่าต้องกว้างๆนะครับ
ต้องให้กว้าง
เราเรากันเองไม่ต้องสั่นครับ
อะหรือไม่ตักสักสักครึ่งก็ได้หน่อยนึงก็ได้หมดนะเนี่ยเหลือเฟืออะ
โอเค
อะแล้วก็ใส่ลงไปนะครับอะ
ถ้าเราอยากใช้มาก
อะเสร็จแล้วทำไงรู้ไหมครับเขย่า
เขย่า
ปิดฝาก่อนนะ
ตอนนี้กี่โมง ตอนนี้ อ่าพรุ่งนี้บ่ายหกโมงสิบนาทีใช้ได้เลย
ยี่สิบ
ยี่สิบสี่ชั่วโมง
สีเปลี่ยน
แล้วเก็บเก็บไว้ได้นานไหมครับพอขยายแล้ว
อ่าความรู้ยังไม่ถึง คือยังไม่ยังไม่ทดสอบนับทั้งหมดอะนะ คือตอนเนี้ยเราแค่ทดสอบว่าไว้24 ชั่วโมงอะไม่ไม่เกิน 48 ใช้ได้เลย คือมันเลยไม่ขึ้นอยู่กับแดดไม่ขึ้นอยู่กับอะไรเลยจับทุกจับร่มเลย เสร็จแล้วไอ้จุดสังเกตคืออะไร ให้เราหมักทองหลางธรรมดากลิ่นมันจะต่างกัน ถ้าสูตรแรกๆกลิ่นมันจะหอมเหมือนแตงไทย แต่อันเนี้ยยังกลิ่นมันจะอีกอย่าง คือตัวเนี้ยใช้ดมกลิ่นอะแยกออกกลิ่นมันจะแปลกไปนิดนึง
สีขึ้นไหมอาจารย์
ไม่ขึ้นสีมันจะ
ไม่ขึ้นมันจะเป็นแบบนี้เลย
แต่ว่ากำลังจะพัฒนาให้สีมันขึ้นอยู่แต่มันยังทำไม่เสร็จ
ไม่เดี๋ยวพรุ่งนี้รอ 24 ชั่วโมงสีไม่ขึ้นทิ้งเลย
อ๋อไม่ได้เอากลับไปได้เลยหนึ่งลิตรผสมน้ำร้อยลิตรง่ายไหมครับ
อันนี้คือหนึ่งลิตรผสมน้ำร้อยลิตร
แต่ตอนนี้ยังไม่แนะนำให้เอาตัวนี้ไปต่อเพราะในในซองมันยังไม่ค่อยเสถียร
ใครใครยังไม่ได้ปลูกทองหลางนะครับมีไหมครับ อาจจะต้องทำไปเลยไหมครับ มันจะไม่มีใบนะ เออเนี่ยลองเอาทองหลางที่นี่ไปก่อน
อันนี้ใบยังเหลือครับ ปัญหาคือหาไอ้นี่มา
ขวด
เอากลับไปได้
ขวดไม่มีครับ
เนาะหลักการเนี่ยเหมือนกันสำหรับสูตรนี้นะ ไม่ว่าจะเป็นทองสังเคราะห์แสง
ผมเอาขวดหนึ่ง
ตัวนั้นต้อง
เออนี่
ตรงนี้ยังเหลืออีกสามขวด เดี๋ยวท่านใด
ไม่เกินสามสิบเลย
มา แล้วก็หาขวดมาได้ครับ
อันนี้คือหัวเชื้อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเวอร์ชั่นใหม่ของอาจารย์แต่ยังไม่เสถียร
ไม่ใช่ครับไม่ใช่อย่าไปเรียกสังเคราะห์แสง
บาซิลัส
มันคือบาซิลัสอ่าอย่าไปเรียกเดี๋ยวจะสับสน ตัวที่หนึ่งคือสังเคราะห์แสงถูก ตัวนี้เราเรียกมันบาซิลัสนะครับ แต่บาซิลัสเนี่ยปกติผมสอนเนี่ยใช้นมขยาย ตอนหลังนมแพงพอได้โนว์ฮาวนี้เป็นไงครับ ถูกมากเลย
ถูก
นะนะครับ ถูกไหมครับอย่างนี้ถูกไหมถูกนะ
ถูกค่ะ
นะครับ
ประหยัดดี
นะครับนโยบายศูนย์บาทนะศูนย์บาท
สรุปสรุปแล้ววันนี้เราได้สอง
ได้สองเชื้อนะครับ
เชื้อก็คือบาซิลัสกับสังเคราะห์แสง
สังเคราะห์แสงนะครับ ถ้าถ้าถ้าขยันพูดให้ดีก็คือ Rhodobacter capsulatus ต้องพูด Rhodobacter capsulatus เพราะอีกตัวหนึงไม่ได้ชื่อนี้นะครับ
เล็กเล็กขนาดนี้นับเป็นสามได้ไหม
อ่าอย่างที่ผมบอกแล้ว
ยังพอได้
เรา
มันเล็ก
คืออยู่ที่เราประเมินแล้วจริงๆมันมาเนี่ยต้องไปโดนแดดใช่ไหมผมก็วางไว้
สังเคราะห์แสงไม่ชอบความร้อน
เย็นๆให้ท่องไว้ยิ่งเย็นสียิ่งสวยแล้วด้วยนะครับ อืม
ก็คือหมายว่าเราอะ
ใช้ถี่ได้ถ้าขยัน โอ้
แล้วแล้วเวลาเราไปใส่นี่เราใส่ที่ดินเลย
ใช่ใส่ที่ดินเลย
ใส่ในถุงปลูก
ใช่ใช่ใช่ใส่ถุงปลูกก่อนคือยิ่งน้อยยิ่งดี ยิ่งต้นมันเล็กเนี่ย มันโตตามรากพืช
อ๋อ
พืชยาวมันก็ยาวไปด้วย อันนี้ถ้า
คน คนใส่ตอนเล็ก
ยิ่งเล็กยิ่งดี ถ้าใครเพาะทุเรียนก็ใส่แต่เพาะทุเรียนเลย
ใส่ในถุงชำเลยครับ ใส่ในถุงชำ
อ่า ยิ่งเล็กยิ่งดีครับ
ๆ ไม่เปลืองด้วย
ได้ อันนี้ได้ก็คือเยอะ
พอระบบราก
เยอะก็คือเป็นเร็วไง
ระบบรากทุเรียนเล็กมันยัง
อ่าไม่มีอะไร
มันจะยอมให้เชื้อราเข้า
อ่าอย่างนี้
คืออย่างนี้บางคนทำยังไงรู้ไหมครับ
เข้าครับมัน
เอาไอเนี้ยละลายน้ำใช้เลย
การเพาะเห็ดก็เหมือนกันเขาก็จะใส่ตอน
อ่าคือรับรับต้นทุนได้ถูกไหมครับไอ้นี่ถุงหนึ่ง
อ่อนๆ
แรงเชื้อดีมันจะ
ถุงหนึ่งเขาละลายน้ำได้สองร้อยลิตรเขาใช้เลยเขาบอกถูกมาก อ่า แต่ผมบอกไม่เอาเนี่ยผมถุงหนึ่งเนี่ยผมทำให้ทุกคนใช้เป็นพันลิตรอะไรผมสอนวิธีก่อน
ประหยัดยิ่งกว่า
อ่า แน่นอนหลักการเราถูกไหมครับ ถูกที่สุด เออ
บ้านรวยครับไม่อยากขยาย
อ่าถูกอะคือคือคนกลุ่มเนี้ยเยอะเขาบอกแพงกว่านี้ก็เอาโลก อ่า แต่ผมมองว่าถุงเนี้ยคุณใช้ปีหนึ่งยังไม่หมดเลย
ก็เหมือนตอนไอ้อันจีโนไปสอนทำฉันบอกไม่เอาอะ
อ่า
เปิดขวดเทไปเลยจบ
ถ้าถ้าตัวนี้ไม่ขยายเนี่ยเอ่อโดสต่อน้ำกี่กี่
สองลิตร
กี่ร้อยกี่ลิตรครับ
หนึ่งต่อสองร้อยเขาเขียนอยู่มั้ยหนึ่งต่อสองร้อยใช่ใช่ไปคืนหนึ่ง
อ๋อคือคือเดียวเดียวๆ
ใช่ใช่ คือคือที่เอกชนยอมให้ผมสอนเพราะเขาก็คิดอย่างนี้แหละ ว่าชาวบ้านน่ะ
ขี้เกียจ
ไม่ขยายหรอก แต่ผมก็มองว่าอย่างน้อยๆสิ่งที่ผมสอนไปเนี่ย มีคนทำแค่คนเดียว ผมก็ดีใจแล้ว ถูกไหม ส่วนใครมีเงินเราห้ามไม่ได้เงินเขา
อาจารย์นับคนนี้ไม่ได้
อะ
นับคนนี้ไม่ได้เพราะเขาไม่เขาไม่ขยาย
ผมไม่ว่ากัน
ยังไม่มีต้นทองหลางครับ
เนี่ยนะเราทำเราทำทำทำเชื้อสดขายดีกว่า
ครับ
อ้าวอย่างอย่างนี้เราเราเราเพาะเม็ดต้นอะไรเราก็ใส่ไมโครซ่าไมโครไลซ่าเข้าไปเลย
ใช่ใช่
ขายเป็นนี่ไปเลย
คือผมก็เคยคิดว่าวันหนึ่งเนี่ยให้คนทำทุเรียนแล้วใส่ไมโครไปเลย
อื
นะครับ
ม
อืมเพื่อให้มันไปไปโตในนั้นเลย
ใช่
แล้วคุณไม่ต้องคิดอะไรคุณก็คือปกติไมคอร์ไรซ่าในธรรมชาติเยอะ แต่พอเจอเคมีมันตายหมดเท่านั้นเองนะครับเพราะงั้นยิ่งใช้ยาพวกนี้ยิ่งตายหมดงั้นงานออร์แกนิกมาถึงเนี่ยผมถึงบอกว่าอย่าใช้นะให้พวกนี้มันโตต้นทุนเราต่ำอืมนะครับก็เท่านั้นเองหลักการมันก็เรียกว่า mindset มันคนละชุดกันนะเราบอกว่าทำชุดเนี้ยคุณประหยัดคุณอยู่ได้สุขภาพคุณดีนะถ้าคุณใช้ยา คุณก็ได้เงินแหละ แต่สุขภาพคุณไม่ดี แล้วคุณก็ไม่ได้ใช้เงินสุดท้ายคุณก็ไม่ได้ หาเงินให้หมอใช้อะภาษาผมอะนะคือทำงานทั้งชีวิตเลยหมอรวยนะโรงพยาบาลขยายกิจการดีนะครับครับผม